คุณแน็กครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ทำไมคุณแน็กถึงมาเทขยะแบบนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวก็รู้
อิว บริษัทก็ตั้งใหญ่โตอะ ทำไมถึงได้ทิ้งขยะสกปรกสองคนแบบนี้เนี่ย อี
นี่หล่อน มาสมัครงานเหมือนกันเลยยะ
ใช่ นี่หล่อนระวังเจ้านายเขาจะเหม็นสาบกินขยะจากเธอนะ
นี่ แล้วจบอะไรมาเหรอ
ปอตีนะ
อี ปอตีเหรอโลมากเลยจ้ะฉันเนี่ยจบป.โท ได้งาน อี กล้าเอามือของตัวเองไปหยิบขยะสกปรกสกปรกแบบนั้นได้ยังไงอะ
สกปรกจริงๆเลย เหม็น
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานเหมือนกันเหรอคะ
ใช่
ขอนั่งด้วยคนนะคะ
เดี๋ยวก่อน เอามือจับขยะแบบเมื่อกี้แล้วยังจะมานั่งกับคนอื่นอีกเหรอเหม็นก็เหม็นไปนั่งที่อื่นไปไปไกลๆ
ขอโทษค่ะ
นี่ พวกคุณมาสมัครงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์โต๊ะนู้นเลยนะครับ ตามผมมาครับ
หลบไปสิเหม็น
ถ้าใครสามารถ present ให้ผมซื้อปากกาด้ามนี้ได้ ผมจะรับเข้าทำงานทันทีเลย
สวัสดีค่ะ ปากกาแท่งนี้นะคะ มีความเป็น luxury มีความหรู ดูความสีดำของเขาสิคะมันดำเงา มันเงางามมาก เหมาะกับคนเท่ๆอย่างคุณค่ะ
การ present ของคุณนี่น่าสนใจดีนะครับ แต่ ผมติดอยู่นิดนึง คุณยังขาดการ present ข้อมูลหรือคุณสมบัติของมันน้อยเกินไปนะครับ เชิญครับ
ค่ะ สำหรับปากกาด้ามนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเรียบแต่ดูหรูดูแพง เรียกว่าน้อยแต่มากอะค่ะ สำหรับหมึกเนี่ย เป็นหมึกกันน้ำกันน้ำกันฝนกันแดดกันลมกันอากาศชื้น ต่อให้เขียนไปสัก10 ปีเนี่ย หมึกอะก็ไม่จางหายเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเส้นเนี่ยคมกริบเหมาะกับลายเซ็นผู้บริหารอย่างคุณแน็กนะคะ
ดูจากบุคลิกท่าทางของคุณแล้ว การนำเสนอขายก็น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็ยังแน่น แต่ว่าการ present ของคุณนะ มันยังไม่ทำให้ผมอยากจะซื้อเท่าไหร่อะครับ ผมว่าคุณดูไม่ค่อย
คุณแน็กคะมีเอกสารเร่งด่วนให้คุณแน็กเซ็นค่ะ ในเมื่อคุณแน็กใช้ปากกาด้ามนี้แล้วคุณแน็กต้องซื้อนะคะ มันคือการสร้างความต้องการให้กับลูกค้าค่ะ เมื่อเขาต้องการใช้ เขาก็ต้องหาของสิ่งนั้น และอีกอย่าง ฉันสร้างสถานการณ์เร่งด่วนเพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วขึ้นค่ะ มันคือหัวใจของการขาย และที่สำคัญนะคะ ต่อให้ปากกาด้ามนี้ดีแค่ไหน ถ้าลูกค้าไม่ต้องการ เขาก็จะไม่มีทางควักเงินซื้อมันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าการพูด ก็คือการสร้างความต้องการให้กับลูกค้าค่ะคุณแน็ก
สุดยอดเลยครับ งั้นผมขอรับคุณเข้าทำงานเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะ
ฮะ
คุณได้ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเราอะยัง present ดีกว่าผู้หญิงคนนี้ด้วยซ้ำนะ
ใช่ พูดอะไรก็ไม่รู้
ใช้ตรรกะอะไรเนี่ย
ใช่
ผมจะบอกอะไรคุณสองคนไว้นะครับ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานเนี่ย มันไม่ใช่แค่การมีความสามารถ หรือว่าทำงานเก่งกว่าใคร ต้องมีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วย จริงๆแล้วอ่ะผมรับเขาเข้าทำงาน ตั้งแต่ผมเห็นเขาเก็บขยะที่พวกคุณว่าบริษัทผมสกปรกขยะแขยง ขยะพวกนั้นอ่ะ ผมนั่นแหละครับ เป็นคนทำเอง ยินดีด้วยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ของเลอชาโมนิก
เสียเวลามาสัมภาษณ์จริงๆเลย